ครับกราบสวัสดีครับทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับผมหนุ่ยหนองตาโล่โอเควันนี้ผมก็จะมีพระเครื่องของหลวงพ่อสำเร็จศักดิ์สิทธิ์รุ่นหนึ่งมาให้ทุกท่านได้นำและให้เก็บสะสมและศึกษานะครับ ก็นี่จะเป็นพระกริ่งปี 2558 นะครับของมูลนิธิจัดสร้าง วัตถุประสงค์ก็เพื่อจะนำเงิน ที่จำหน่ายแล้วนะครับมาซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์มอบให้โรงพยาบาลหนองแคโรงพยาบาลภาชีและก็จะซื้ออุปกรณ์กู้ภัยให้กับหน่วยกู้ภัยปอเต็กตึงพุทธไทยสวรรค์ ที่จุดหนองตาโล่และก็ละโสมนะครับ ก็มาในพิธีกันครับพิธีก็จะมีหลวงพ่อเพิ่มวัดป้อมแก้วนะครับประธานจุดเทียนชัยอันนี้ก็ตามโบรชัวร์เลยนะครับหลวงปู่แขกวัดสุนทรประดิษฐ์บางระกำพิษณุโลกนะครับหลวงพ่อหวานวัดคลองคูนหลวงพ่อพิมพ์วัดพฤกษวรรณจังหวัดพิจิตร หลวงปู่สงฆ์วัดบ้านทรายจังหวัดลพบุรีหลวงพ่อจักรวัดชุ้งหลวงพ่อสุนทรวัดหนองสะเดาจังหวัดสระบุรีนะครับหลวงพ่อเอื้อนวัดวังแดงใต้หลวงปู่ยวงวัดหน้าต่างในหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนหลวงพ่อเฉลิมวัดพระญาติหลวงพ่อรวยวัดตะโก ก็เกจิท่านนี้ก็ทางพระนครศรีอยุธยาแล้วก็จะมีหลวงปู่ชุบวัดวังกระแจะกาญจนบุรีหลวงพ่อสมชายวัดปริวาสกรุงเทพและสุดท้ายครับหลวงพ่อเพี้ยนวัดเกินกฐินบ้านหมี่ลพบุรีนะครับก็ดับเทียนชัย ก็กริ่งรุ่นนี้ก็จะ เป็นเนื้อเงินนะครับสร้าง 1,500 องค์นะครับเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะครับทุกท่าน นะฮะ แสงอาจจะสะท้อนหน่อยขออภัยนะครับ ก็องค์นี้ผมก็เพิ่งได้มาวันนี้เองครับด้านหลังให้รับชมครับ นี่นะครับ ฐานก็จะต่อโค้ดเป็นเลขนะครับ ก็แนะนำครับแนะนำ พระดีมีอนาคตครับอนาคตอาจจะมีราคาสูงตามกริ่ง51ก็ ถ้าทุกท่านตอนนี้ก็ยังสามารถเก็บได้นะครับตามแผงพระหรือในกลุ่มวัตถุมงคลของหลวงพ่อเพราะราคาก็ยัง พอจับต้องได้ผมก็แนะนำนะครับให้เก็บสะสมอนาคตดีแน่นอนครับพระดีน่าใช้นะครับครับอันนี้ก็ลาไปก่อนครับกับหลวงพ่อสำเร็จสิทธิ์กริ่ง 2558 สวัสดีครับ